กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านก็อย่าลืมแอดกันเข้ามาได้นะ เป็นบ้านฟรีของน้องสาวโซ่เองนะคะ ห้าศูนย์หลุดนะคะ สามแปดหลุด สามสองหลุดนะคะ จับมาตั้งสองคู่นะคะ ศูนย์เก้า หนึ่งหก สองสี่มานะคะ สามหนึ่งหลุด เอาสามเจ็ดดูสิมา สามหนึ่ง สามแปดหลุดนะคะ สรุปแล้วมานอยเดียวนะคะ เป็นนอย พิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ พี่ๆจ๋าลืมกดนะคะ เขียนจดเสร็จแล้วนะคะ พี่น้อง เงินหลาย ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า